ของพิมพ์เองนะคะ
ครับ
เพราะว่า เนะ เกเรเหรอ
ไม่ใช่ไงให้รู้ว่าไลฟ์เราจะได้แบบว่า tie-in เลยว่า
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
พิมรี่พายชุดสีชมพู
โอเค
ไอ้ตรงเพจพิมรี่พายออกแล้ว
เฮ้ยถ้าไลฟ์ขนาดนี้ ถ้าไลฟ์ขนาดนี้ขายพริกไปด้วยเลย
โอเคชัดเจนแล้ว
โอเคโอเค
ดีกว่า
จะได้รู้ว่าพิมรี่พายชุดสีชมพูคือ
ครับ
ก็
เขาเรื่อง
ครับ
คือน้องเนี่ยก็เวลาจะทำเพลงใช่ไหมเอ้ยอยากร้องเพลงว่ะเห็นลูกค้าเนี่ยชอบให้ทำนู่นทำนี่อยากร้องเพลงอยากร้องนี่มันก็ร้องธรรมดาไม่ได้เนาะมันก็ต้องติดต่อเบอร์ใหญ่ๆเนาะก็ติดต่อพี่กอล์ฟ
ครับ เออ
Fucking Hero ได้มีโอกาสคุยกันหลายๆครั้งเฮ้ยพี่นู่นนี่นั่นไม่รู้จักพิมพ์ตอนแรกเลยที่ขอเขาทำเพลงนะคะไม่รู้จักมึงน้องพี่ขอโทษนะมึงใคร ก็ต้องเล่า พี่ดูหนูนะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็แต่งเพลงออกมาให้ได้เพลงหนึ่งปรากฏว่าเราก็ได้มีการพูดคุยกันบ่อยมากขึ้นพี่หลุยก็อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วพอคุยกันถูกคอเราก็มีการนัดกินข้าวกันแล้วเขาก็ชวนลงทุนพิมพ์ก็เลยลงค่ะเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ทำไมร้องไห้ขนาดนั้นนะ
เพราะว่าเราโลกเราสังคมเราแคบไงคะเราไม่ค่อยเอา
<laughs> ไม่ค่อยได้เจอคนอื่นคนอื่นยัง
ใช่ ถ้าเจอ
มาไม่ถึง
คนเยอะกว่านี้กูก็ไม่เอามึงอะค่ะ
นั่นแหละครับผมเผอิญว่าโชคดีผมก็ไม่เลยไม่ให้รู้จักคนอื่นเลยช่วงนี้พิมพ์อย่าไปยุ่งกับคนอื่นนะยุ่งกับพี่พออะไรเงี้ย
ถูกใจไหมคะเพลงที่พี่กอบแต่งให้
อะไรนะคะ
ถูกใจไหมคะเพลงที่พี่กอบแต่งให้
ส่วนตัวถูกใจค่ะแล้วก็คือแค่อยากจะทำให้แฟนคลับถูกใจแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ feedback ออกมาเป็นยังไงบ้างคะแบบที่ผ่านมา
พิมพ์อะ กลัวแบบว่าพอเดินช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีโควิดรอบสองนะคะเดินเข้าสารแล้วก็แบบอย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะบอกผู้จัดการว่าเอากูกลับบ้าน <laughs> พากูกลับบ้านทำไมมันแรงขนาดนี้นะคะ
เอาก็เพลงมันฮิต
มันแรงมากแรงจนเกินความคาดหมายนะคะอยากทำให้แฟนคลับเฉยๆปรากฏว่าได้คนที่ชอบมากขึ้นอีกก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เพลงฮิตมันก็ดีไง
ที่โชว์ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ครั้งแรกของการโชว์แล้วก็มายืนพูดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงตื่นเต้นไหมคะพี่
ตื่นเต้นมากค่ะ ยังอีก
เช็คเขาเช็ค
เขา
ยัง
ให้เรา
เช็คว่าเสียงเข้าไหม
เช็คว่ามันได้หรือเปล่าเรื่องปกติ
โอเค
เขาไลฟ์แต่ในเพจเขาไม่เคยเจอคนอื่นไลฟ์มาก่อน
ฉันไม่เคยแบบไม่เคยเจอพวกพี่ๆขนาดนี้นะคะปกติพวกพี่ๆติดต่อพิมพ์มาหรือเปล่าพิมพ์ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าพิมพ์เนี่ยจะเป็นแบบขออนุญาตไว้ตรงนี้เลยนะคะชี้แจงนะคะจริงๆเนี่ยพิมพ์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้คือหยิ่งหรือว่าอะไรที่ไม่เจอพวกพี่ๆนะคะแต่พิมพ์คิดว่ามันไม่ใช่เวของพิมพ์เพราะพิมพ์เป็นแม่ค้าพิมพ์ควรจะคุยกับแค่ลูกค้าเพราะพิมพ์ไม่ใช่ศิลปินยังไม่ใช่นักธุรกิจยังไม่ใช่ดารายังไม่ใช่นางแบบนักแสดงอะไรก็แล้วแต่พิมพ์ก็เลยขออนุญาตที่จะไม่ข้ามเส้นการเป็นแม่ค้าไป
อืม
นะคะเพราะว่าภูมิใจกันเป็นแม่ค้าแต่ตอนนี้มาเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้วก็เป็นศิลปินก็เลยยืนตรงนี้ได้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
แสดงว่าหลังจากนี้จะได้เห็นพี่พิมพ์เยอะขึ้น ใช่ไหมคะ
ก็ เอาไว้ก่อน อุบไว้ก่อนนะคะ มีเซอร์ไพรส์ตลอดแน่ๆ อันนี้บอกเลย
แต่อย่าว่าแต่นั้นตอบคำถามทุกคำถามผมก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่นะครับ
เออ
ว่า จะเกิดอะไรขึ้น
จริงๆจากการที่เราเป็นแม่ค้ามาเป็นศิลปินมันต้องปรับเปลี่ยน
แบบเป็นยังไงบ้าง
ลุคยังไงหรือปรับเปลี่ยนตัวเองยังไง
เปลี่ยน
อืม
เพราะว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยเราจะพูดอะไรก็ตามใจเรา เราอยากขายแล้วก็ตามใจเราแต่ถ้าเป็นศิลปินเนี่ย
อืม
มึงอย่าเพิ่งออกคิวนี้ มึงอย่าเพิ่งเล่น มึงค่อยพูด อย่าเพิ่งหยิบไมค์ขึ้นมาสูงๆกว่านี้หน่อย มึงไม่รู้จักการมองเหรอ มองอ่ะ มึงมองเอาใหม่เต้นใหม่
ใครทำ
พี่นั่นแหละ มึงต้องมาตอนนี้เวลานี้เขาซ้อมกันพิมพ์อยากให้มัน งง ปกติไลฟ์กูก็ไม่ได้ทำอะไรขนาดนี้ ทำไมศิลปินมันยากจังวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอ่ะแล้ว
แล้วไหน
ล่าสุดก็เห็นว่าเพิ่งได้
แต่ถ้าพูดในฐานะเจ้าของค่ายด้วยกัน
ผู้บริหารด้วย
เรามียังไงบ้างแนวคิดยังไงกับพี่ก๊อฟ
อ๋อมีเงินค่ะ
ไม่นายทุน
เป็นในทุน
ใช้เงินเป็นเรื่องของพวกผม
ลงไปเยอะไหมครับ
อืม
ลงไป
ไอ้
กี่หลักดีคะ7 หลัก8 หลัก
ไอ้
<laughs>
พอก่อนอันนี้ข้ามไปก่อนครับ
เออ
อะไรทำให้แบบมั่นใจในการที่จะแบบทำค่ายเพลงเองเลยอย่างเงี้ยค่ะ
พิมพ์ทำทุกอย่างที่เป็นธุรกิจของพิมพ์เอง พิมพ์ทำด้วยใจหมด อันนี้ก็ทำด้วยใจเหมือนกัน
พี่ก๊อฟสร้างความ เชื่อถือเชื่อมั่นให้กับพิมพ์ยังไงบ้างอ่ะ
เชื่อมั่น เชื่อมั่นยังไงบ้าง
ก็ทำงานให้เขาดูครับ
อืม
ผมก็ทำผมไม่มีอะไรเลยผมก็คือผมมาแต่ตัวโทโยเก่ง <laughs> แล้วผมก็เอางานที่ผมทำน้องๆเนี่ยมาให้เขาดูแล้วก็ที่สำคัญคือผมได้ร่วมงานกับเขาผมก็ทำให้เขาดูว่าผมทำอะไรได้
ค่ะ
พี่พิมคาดหวังยังไงบ้างคะ
ไม่คาดหวังค่ะ
ค่ะ
ทำให้เต็มที่ค่ะ คือทำสุดแรงอะ ทำอะไรเต็มที่มาหมดทุกอย่างแล้ว จะทำอันนี้เต็มที่อีกอย่างด้วย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องไปถึงระดับโน้นแต่จะไปค่ะ แต่ไม่คาดหวัง
กับรางวัลที่เพิ่งได้รับ
เห็นพี่ก๊อฟบอกว่าเราจะพาเราไป go inter ด้วย
ไปค่ะ ไปมาแล้วด้วยค่ะ แต่ติดโควิดกลับมาก็เลยพักก่อน
ตมไม่ให้เข้าจะไปแล้วแต่ตมเขาบอกเอ้ยไม่ให้เข้าเดี๋ยวรอก่อนครับ
อ่ะ อ่ะอย่างพี่ก๊อฟวางแผนของพี่พิมพ์ยังไงบ้างว่าจะไป go inter อะไรยังไงบ้าง
จริงๆนะขณะนี้จริงๆทุกอย่างมันเป็นปลายทางหมดนะครับเราคงไม่กล้าบอกว่าเราจะถึงไม่ถึงแต่ว่า ความฝันของเราคือเราอยากไปถึงตรงจุดนั้นและจะพยายามแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้จริงๆแล้วเราก็มี หลายท่านหลายๆค่ายเขาก็ให้ความรู้เรามากมายคุณโอมค็อกเทลพี่วุฒิโฟโนล็อกพี่กึ้งอะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยเราช่วยดูแลเราช่วยให้คำแนะนำปรึกษาเราแล้วก็เราก็พยายามที่จะเป็นเพียงค่ายเล็กๆค่ายหนึ่งที่จะพยายามก้าวไปด้วยกันช่วยเหลือกันก็ตอนนี้ก็สำหรับคุณพิมรี่พายผมก็เริ่มให้เขาเรียนเต้นเรียนร้องเพลงนะครับณขณะนี้ก็กำลังจะไปเรื่อยๆรวมถึงเด็กๆในค่ายหลายๆคนด้วย
แสดงว่า goal ของเราก็คือ ไป go inter แน่นอนต่างประเทศแน่นอน
เรียกว่าฝันณถึงจุดนั้นครับพยายามเพราะว่า มันก็คงถ้าเราไม่เริ่มก้าวมันก็ไม่เดินสักทีครับ
กับรางวัล Rookie of the Week ของทีรายการ T-Pop Stage ที่มอบให้กับพี่พิมรี่พายเนี่ยมันสร้างความรู้สึกมั่นใจในการเป็นศิลปินมากขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> เหรอ
มัน
มั่นใจอยู่แล้วค่ะ
เออ
ไม่เห็นจะต้องมีอะไรมาสร้างเลยพูดสิ
ยังไม่ได้ถามครับ
พูด อ๋อ
มึงพูดสักขนาดนี้ว่ากูจะกล้าพูดอะไรต่อ
อย่าง
ให้พูดอะไร
ให้พูดอะไร
พี่หลุยบอกอะไรหน่อยไหมคะ
อย่างสองผู้บริหารมั่นใจในตัวศิลปินเบอร์แรกที่จะ go inter ยังไงบ้างครับ ถ้าเขาไม่อยู่ตรงเนี้ยครับ
อ่า ก็ด้วยความมั่นใจของเขาแหละครับเขาไปได้แน่อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เราก็
ค่ะ
มึงจะหลุดขำทำไมวะ
ชอบใจ
ก็คือเราก็พยายามจะแบบเอ้ยงั้นเราจะต้อง ใน part ของการที่ความมั่นใจเขามีเต็มที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยชื่อเสียงพิมพ์มีอยู่แล้วทุกอย่างพิมพ์มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ความเป็นศิลปินทีนี้ก็เริ่มให้เขาเรียนรู้ใน part ของการเป็นศิลปินมากขึ้นครับ
ค่ะ
มันต้องมีเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือเรื่องของการซ้อมเต้นการร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือนี่คือเรื่องใหม่ที่พิมพ์จะต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้ดูแล้วให้กี่คะแนนครับด้วยความที่เราเป็นอย่างดี
วันนี้เพิ่งเริ่มครับ วันนี้เพิ่งเริ่มเลยวันนี้เป็นเวทีแรกของเขาเขาด้วยความที่เขาตั้งใจขนาดนี้เขาเมื่อวานเขาก็ไม่หลับไม่นอนเขาก็พยายามที่จะซ้อมครับ
เล่นไพ่ดัมมี่เสียตามกันไม่ไหว
อย่าไปบอกเขาหมดเลยไปซ้อมเต้นเสียเราเป็นศิลปินแล้วนะเนี่ย
อ๋อ ตามถึงตี 4เลยท้อนอนก่อน
พักหน่อยเราไปซ้อมเต้นมา
เปิดหัวอะไรสักอย่างแล้วนะ
ซ้อมเต้นเมื่อกี้นะครับ ซ้อมเต้นเมื่อกี้ตี
ครับผม
4
เล่นดัมมี่
ไม่ใช่ แล้วก็เขาก็พยายามครับผมเห็นจริงๆผมรู้ว่าพิมพ์เนี่ยเขาเป็นคนทำอะไรเขาตั้งใจมาก เขาเป็นคนแบบทุ่มเทแล้วเขาตั้งใจเขาเจ็บปวดยังไงเขาไม่สนถ้าเขาจะเอาเขาจะเอาให้ได้เพราะฉะนั้นผมรู้อยู่แล้วว่า เวลาเขาทำอะไรเขาทำจริงอันนี้เขาเพิ่งเริ่มครับเพราะฉะนั้นขอโอกาสเราหน่อยวันนี้ก็ถือว่าเขาทำเต็มที่แล้วครับ
อย่างพี่พิมเองกดดันไหมฮะแบบดูหลายๆคนคาดหวังหมดเลย
ว่าเราต้องเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายเบอร์แรก
เขาก็พูดถูกแล้วนี่
ไม่เรากดดันไหมอ่ะ
อ่ะเปลี่ยนคำถามมาเปลี่ยนคำถาม
ก็พูดถูกแล้วว่าเราเป็นคนเก่งคนสวย
เออเออ
คนรวยคนดัง
ไม่
จ้ะ
เรามีปัญหาอะไรกับการเป็นศิลปินไหมร้องเพลงเรื่องเต้นเรื่องลุกเรามีปัญหาตรงนี้ไหม
คนมั่นใจ ไม่มีค่ะ
เออ
เราพร้อมหมดเลย
ที่สุด
เนอะ
แล้วทำไมเราไม่เปิดค่ายเองแต่แรกอ่ะจะมารอพี่ก๊อฟทำไมอ่ะ
คือเราไม่อยากจะลงทุนแล้วเจ๊งคนเดียวเราอยากจะมีเพื่อนเจ๊ง
อย่างน้อยมีคนให้ด่าอะไรอย่างเงี้ย
มั่นใจ
ความในใจของ
บอกสื่อไปว่ามั่นใจในตัวพวกเรา
เราอยากจะมีคน ให้ตราหน้าเอาไว้ได้ถ้าเราทำคนเดียวเราก็
เจ็บเอง
เราก็ไม่รู้จะไปด่าใคร
เราก็ไม่จะไปด่าใคร
แต่อันนี้รู้ว่ามึงทำนะ
แค่นั้นแหละ
แสดงว่าเราก็ happy กับการเป็นศิลปิน
happy กับชีวิตตอนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ทุกอย่างเลย
อ่ะพี่ก๊อฟ happy กับศิลปินเราไหมครับ
happy ทุกคนครับทั้งพิมพ์ทั้งหลุยคือจริงๆผม happy กับทีมเรามากถึงว่าทีมเราจะยังเล็กมากนะครับแต่ว่าณขณะนี้ผมรู้สึกว่าเราทุ่มเทแล้วเราอบอุ่นนะครับโดยเฉพาะได้พิมพ์ได้หลุยมายืนข้างๆผมก็ไม่กลัวอะไรครับ
เห็นว่านอกจาก
แต่พี่ก๊อฟก็ถือว่ามีธุรกิจใหม่ทุกๆไตรมาส
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเปิดอีกแล้วนะครับ
ไตรมาส อะไร
อะไรนะครับพี่ก๊อฟ
เดือนหน้าก็จะเปิดธุรกิจใหม่กับหลุยแล้วว่าจะทำยาเบาหวานขาย
ธุรกิจเยอะมากครับ
เดี๋ยว
นะครับ
คือบางทีแค่เราไปกินหมูปิ้งเราก็ได้ธุรกิจกับเขาแล้ว
อ๋อ
โดยที่ไม่ตั้งใจด้วยซ้ำ
อืม
แต่ว่าสำเร็จไหมไม่สำเร็จสักอัน
ยืมตังค์แหละยืมแหละ
ฝากลงทุนให้หน่อยนะครับผม
ยืมตังค์
คุณพิมพ์ระดาพร
อย่างพี่ๆทำงานด้วยกันเนี่ยลงทุนด้วยกัน3คนกลัวไหมฮะกับแบบมันจะเหมือนเพื่อนคนอื่นๆที่แบบขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ต่างๆอย่างเงี้ยเรามีวิธีของเราดูแลกัน
เราขัดแย้งกันเป็นประจำ
เอา
แล้วทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะ
ครับผม
อืมแล้ว
จริงๆแล้วพอเวลาทำงานก็ค่อนข้างจริงจังกันหมดเลย
ทะเลาะกันทุกวัน
ก็คือไม่ได้กลัวใช่ไหมคะกับเรื่องทางนั้น
คือ
เจ๊งก็เหรอ
เรื่องแบบ
ปัญหาทะเลาะกันแตกคอ
อ๋อไม่หรอก
ทะเลาะกันตลอดเวลาครับ
อย่าว่าแต่เรื่องผลประโยชน์ครับเรื่องอื่นก็ทะเลาะ
เรื่องไม่เป็นเรื่องนี้อะไรก็ทะเลาะ เรื่องนิดหน่อยๆอะไรเงี้ย
แล้วถ้าถามว่ากลัวเจ๊งไหมเราเป็นหนึ่งในลงทุนเรื่อง
อ๋อดิฉันไม่กลัวเจ๊งหรอกค่ะดิฉันทำหลายอย่างเจ๊งอันนี้ก็ไปทำจากนั้นใหม่
เรื่องถูกคนด้วยพี่ก๊อฟที่
สบายใจ
ไม่เจ๊งหรอกค่ะ
แสดงเราก็พร้อมเติมเงินตลอดใช่ไหมครับ
มาเถอะจ้ะ
อยากให้มัน
ไว้หลายๆ
รู้ไหมครับว่าเนี่ยมันจะอยู่ใน YouTube ไปตลอด
ไลฟ์ลงไปเลยไลฟ์ไปทั่วโลกเลยนะ
เห็นว่านอกจากนี้ก็จะมีศิลปินอื่นๆอีกเยอะเลย
ใช่
มีครับ อันนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนะฮะวันนี้ที่มายังมาไม่ครบ มีคนที่ กำลังคุยกันอยู่
แล้วก็ใครที่มีผลงานสนใจก็ลองส่งมาที่ Facebook Page ของค่ายได้ครับ
ชื่อพิมพ์ริพายขายทุกอย่าง
HIGH CLOUD
เอาเรื่องเพลงมาไว้ตรงนี้
เรื่องแมว
อันนั้นเดี๋ยวเราว่ากัน
จริงๆไง สักหน่อยนะ
กับน้องๆที่จะมาเป็นศิลปินค่ายนี้มันต้องมีลักษณะยังไงครับ
ก็ต้องโดดเด่นก่อนเลยครับในไม่ว่าจะแนวดนตรีอะไรสไตล์อะไรเขาควรจะต้องโดดเด่น จนเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่พิมมีให้คำแนะนำน้องๆไหมครับ
แนะนำน้องที่จะเข้ามาอยู่ร่วมค่ายร่วมงานกับเรา
โอเคอย่ามา ถ้าเกิดรับกับความดังไม่ได้อย่ามา
เราอย่าหยุดหายใจอย่าหยุดหายใจ
ถ้ารับกับความเขาเรียกว่าปังไม่ได้ไม่ต้องมา
ครับ
อย่างนี้พอเป็นศิลปินแล้วมันทำให้การขายของเราต้องลดน้อยลงไหมครับหรือว่ายังไง
เอาไม่ค่ะจัดเวลาได้ค่ะ
ตั้งแต่เป็นศิลปินขายเยอะขึ้นด้วย
ขายหนักกว่าเดิม
ขายหนักกว่าเดิมอีก
จัดเวลาได้ค่ะ
โอเคไหม
ให้ฝากถึง
ฝากค่ายเพลง
ฝากค่ายเราค่ายน้องใหม่
ครับก็งั้นก็ฝากขอฝาก HIGH CLOUD Entertainment ด้วยนะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ Facebook HIGH CLOUD Entertainment แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วทุกช่องทาง Music Streaming เลยนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่ก๊อฟครับ
ก็จริงๆผมก็อย่างที่บอกนะครับ เราเป็นค่ายใหม่มากก็คงต้องขอแรงสนับสนุนจากพี่ๆและเพื่อนๆน้องๆทุกคนช่วยพวกเราด้วยนะครับ เราก็พยายามที่จะทำงานที่มีคุณภาพที่สุด แล้วก็พยายามที่จะตั้งใจทำงานอย่างที่สุดครับ
พี่พิม
ศิลปินเบอร์แรกแล้วก็พูดหนึ่ง
ผู้บริหาร
คือ อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะสื่อๆเพราะว่า หลายเบอร์มาก เยอะมากแล้วก็งานดีมาก พูดแล้วแบบสงสารสื่ออาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง งานเยอะ
ฝากแล้วเหรอครับ
ค่ะ กูไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ ฝากค่ายต้องบอกว่าอะไร
ก็ฝากเลย
ฝากติดตามค่ายเรา
ฝากติดตามค่ายด้วยนะคะ ฝากติดตามค่ายด้วย
กดไลค์กด subscribe อะไรก็ว่าไป
กดไลค์กด subscribe นะคะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ยืนสวยๆกัน3คนก่อน
เดี๋ยวยืน insert แป๊บนึงนะคะ
ไม่เก็บค่ะไม่เก็บ
ไม่ต้อง
ครับ
ดีไหม สามท่านค่ะกล้องนี้ค่ะ พี่พิมพ์พี่กล้องนี้ค่ะ
นี่ครับนี่กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อด้วยมือถือนี้นะครับขออนุญาตนะครับสามท่าน1 2 3ครับ1 2 3ครับขอบคุณครับ
ถือนี้นะคะสีชมพู1 2 3ขอบคุณค่ะ
ด้านนี้นะคะ
อ๋อนี่ครับ0% 24 เดือนอีกนึง มีความสุขเขามีความสุขแหมอีเก่งซื้อสดแหมขำดัง
กล้องหนูด้วยนะคะกล้องสีชมพูค่ะ1 2 3โอเค
อันนี้นะครับ1 2 3อันนี้นะครับ1 2 3
iPhone 12 Pro
กล้องนี้นะคะพี่